คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชม เห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบรุ่นพลาสติกครับ สังเกตกันตรงนี้คุณผู้ชมฮะ สังเกตกันตรงนี้คุณผู้ชมไหมฮะ จุดนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกเห็นไหม จุดนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกและก็มีตัวเลขยี่สิบบาทอาราบิกกลับด้านอยู่ครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกมีตัวเลขยี่สิบบาทกลับด้านอยู่ และก็มีตัวเลขยี่สิบบาทพลาสติกอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมฮะ สำหรับใบนี้นะครับ ผมโอชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ เจ็ดหมื่น บาทครับ คุณผู้ชมฮะใครจะขายใบนี้กับผมเนี่ย ดูดีๆนะว่าจะต้องเป็นพลาสติกผมจึงจะรับซื้อนะ กรณีอย่างวันนี้นะ กรณีอย่างวันนี้เนี่ยมีน้องนักเรียนประถมนะ มีน้องนักเรียนประถมใช้แบงค์หนึ่งร้อยไปแลกแบงค์ยี่สิบมาเห็นไหม แบงค์ยี่สิบใบนี้คือแบงค์ที่น้องประถมเนี่ยเอามาขายกับผมนะ ย้ำกับคุณผู้ชมว่าถ้าเป็นแบงค์ยี่สิบใบนี้ผมไม่รับซื้อนะ เป็นใบนี้ผมไม่รับซื้อนะ ใบที่ผมรับซื้อเนี่ยจะต้องเป็นแบงค์ยี่สิบที่เป็นพลาสติกอย่างนี้นะ ดังนั้นผมเข้าใจน้องประถมนะน้องประถมเขาอาจจะไม่มีความรู้สักเท่าไหร่นะ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูอยู่นะ ใครที่ดูอยู่นะถ้าคุณมีแบงค์ยี่สิบพลาสติกแบบนี้ผมรับซื้อนะ แต่ถ้าคุณมีแบงค์ร้อยนะผมไม่แนะนำให้เอาไปแลกแบงค์ยี่สิบนะถ้าคุณผู้ชมไปแลกมาเป็นแบงค์ยี่สิบอย่างนี้เนี่ยผมไม่รับซื้ออันนี้แจ้งกันให้ทราบแบบตรงๆเลยนะครับ อ่ะย้ำนะแบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบรุ่นพลาสติกนะสำหรับใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดหมื่น บาทนะ รับซื้อใบละ เจ็ดหมื่น บาทและผมรับซื้อจำกัดจำนวนด้วยนะผมรับซื้อเพียงแค่สองร้อยห้าสิบใบเท่านั้นนะ ถ้าวันนี้คุณผู้ชมมาดูเป็นคนแรกคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้า ผมรับซื้อใบละ เจ็ดหมื่น บาทและรับซื้อเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบใบเท่านั้น และคุณผู้ชมท่านไหนที่บอกเฮ้ยพี่ผมไม่เห็นวันนี้ล่ะ ผมมาเห็นอีกสี่เดือนห้าเดือนข้างหน้า ผมจะขายได้ไหมในกรณีที่คุณผู้ชมมาเห็นสี่เดือนห้าเดือนข้างหน้าหนึ่งปีสองปีข้างหน้าคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาสอบถามผมใต้คลิปได้นะครับว่าผมยังต้องการรับซื้ออยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะแจ้งจำนวนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สำหรับวันนี้ยังรับซื้อใบละ เจ็ดหมื่น บาทและรับซื้อจำนวนสองร้อยห้าสิบใบย้ำนะผมรับซื้อจำนวนจำกัดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบใบเท่านั้นนะครับ ดังนั้นใครมีแบงค์ยี่สิบรุ่นพลาสติกใบนี้ มีอยู่ในมือนะ มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะ ผมอ่านทุกความคิดเห็นนะดังนั้นใครมีใบนี้บอกผมด่วนเลยนะครับ อ่ะมาดูเหรียญกันนะครับ เหรียญทางซ้ายเป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่า เหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่ารับซื้อเหรียญละ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า เหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่ารับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นห้าพัน บาท อ่ะมาดูรายละเอียดกันทีละเหรียญเลยเนาะ เริ่มต้นจากเหรียญแรกเป็นเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่าเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท รายละเอียดล่ะคนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือครับ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอันนี้คือด้านแรกนะ ด้านที่สองล่ะ ตรงกลางรูปราชวังครับมีเลขสิบเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขสิบอาราบิก ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยจุดสีขาวหนึ่ง สอง สาม สี่ พอพานจุดสอสระจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สังเกตปีพศเลยครับว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ อ่ะดูดีๆเนาะ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดอ่ะแก้อีกรอบหนึ่งนะ เหรียญสิบบาทเหรียญนี้เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมอูชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ ห้าหมื่นสามพัน เจ็ดร้อย บาทครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้า รับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นห้าพัน บาท คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือครับ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่านี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสระจุด สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ สังเกตปีพศเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมอุชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบหล่อเก้ารุ่นเก่านะ สำหรับใบนี้รับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาท ด้านแรกเป็นหล่อเก้า ด้านแรกเป็นหล่อเก้าพลิกไปดูด้านที่สอง ตรงกลางแบงค์เป็นพ่อขุนรามคำแห่งมหาราชครับ ดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาท คุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบรุ่นพลาสติกนะ ต้นคลิปผมแจ้งราคาแล้วนะใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดหมื่น บาทอ่ะดูดีๆนะ สังเกตง่ายๆนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกมีตัวเลขยี่สิบบาท กับอาราบิกจับด้านอยู่นะ พลาสติกมีตัวเลขยี่สิบบาทอาราบิกจับด้านอยู่พลาสติกมีตัวเลขยี่สิบบาทอาราบิกอยู่นะ ตรงนี้จะเป็นรูปสองพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิก พญาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายปีกขวากับผางเป็นสีเขียวเข้มอ่ะผมไม่ดูนะ นี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ตรงนี้เป็นในหลวงรอสิบครับ มีรูปดอกไม้สีส้มตัวเลขยี่สิบบาทอาราบิกอยู่ พญาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายเป็นชมพูปีกขวาเป็นม่วงหางก็เป็นม่วง ตรารอสิบ ตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลขยี่สิบบาท ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยครับ อ่ะตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมครับ เลขสี่กับพอพานครับ ใบนี้รับซื้อ ใบละ เจ็ดหมื่น บาท นะ ใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดหมื่น บาทจะต้องมีเลขสี่กับพอพาน จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวเลยนะ ย้ำนะรับซื้อใบละ เจ็ดหมื่น บาทจะต้องมีเลขสี่กับพอพานจะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวเลยนะ และตรงนี้ดูนะ เลขสี่กับตัว เอ ครับ ใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดหมื่น บาทจะต้องมีเลขสี่กับตัว เอ จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวเลยนะ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ใครมีแบงค์ยี่สิบพลาสติกใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ ย้ำนะสำหรับใบนี้รับซื้อจำนวนจำกัดนะรับซื้อเพียงแค่สองร้อยห้าสิบใบเท่านั้นนะครับ ดังนั้นใครมีใบนี้ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ